แสดงว่าถ้าหนูมีผัวรวย หนูก็ไม่ต้องทำงานใช่ไหมแม่
นี่จูนอยู่บ้านอะจานชามทำไมไม่ล้าง บ้านช่องก็รกหมดเลยเนี่ย
แม่สอนว่าถ้าจูนทำงานบ้านพวกเนี้ย มือของจูนก็จะพังจะไม่สวย ถ้าจูนมีผัวรวยๆอ่ะ งานไม่ต้องทำก็ได้ แค่นั่งนั่งนอนนอนให้ผัวเลี้ยง แล้วจูนก็มีผัวรวย ทำไมจูนต้องทำอ่ะ แม่ หนูสวยหรือยัง
โอ้ย สวยแล้วลูก นี่ ฟังแม่ให้ดีนะ แล้วก็จำคำสอนของแม่ไว้ด้วย เองเป็นคนสวยให้ต้องใช้ความสวยของเองให้เป็นประโยชน์
แล้วหนูต้องทำยังไงอะแม่
จะต้องทำยังไงล่ะ แกก็ต้องไปหาผัวรวยๆงานการดีๆ แล้วแกก็จะสบายทั้งชาติ
แสดงว่าถ้าหนูมีผัวรวย หนูก็ไม่ต้องทำงานใช่ไหมแม่
โอ้ใช่สิลูก ถ้ามีผัวรวยๆนะ งานการก็ไม่ต้องไปทำ จะไปทำทำไมงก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 นะให้มันเมื่อยเปล่าๆ มีเงินนะก็จ้างคนใช้ไปสิ
อ้าวแม่ แล้วคนที่เขาจะรวยเขาไม่ต้องทำมาหากินเหรอคะ
นี่ ยายน้ำ แม่ก็พูดอยู่นี่ไงว่าให้หาผัวรวยๆ งานการก็ไม่ต้องทำ
แต่เท่าที่หนูรู้มาน่ะ ใครๆก็บอกว่าต้องขยันทำมาหากินนะคะถึงจะรวย
นี่ยายน้ำ แม่เขาอาบน้ำร้อนมาก่อน แกเป็นเด็กแกจะไปรู้อะไรเนาะแม่เนาะ
ใช่จ้ะลูก <laughs> จูน ต่อไปเนี่ยนะ จูนไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นนะ ไม่ว่าจะเป็นกวาดบ้านถูบ้านซักผ้าล้างจาน ไม่ต้องไปทำอะไรนะลูก เดี๋ยวมือสวยๆของลูกนี่นะ มันจะด้านหมด ถ้าผู้ชายเขามาจับมือหนูเนี่ยนะ เห็นมือด้านเขาก็จะไม่เอา เข้าใจไหมลูก
จ้ะแม่
หนูเลือก แม่นี่ ที่สุดจริงๆโอ้ยสวยเลยลูกแม่นี่สวยจังเลยลูก สวยลูก
พี่จูนเสื้อผ้าพี่เต็มตะกร้าแล้วเนี่ยพี่ไม่คิดจะซักหน่อยเหรอ
เออ น้ำ เห็นแล้วก็เอาไปซักให้พี่หน่อยสิ พอดีพี่กลัวมือเสียอะมันจะด้านเอาถ้าโดนผงซักฟอกอ่ะ
โหยพี่จูนไม่เอาหรอกน้ำมีงานต้องทำอีกตั้งเยอะแยะในจะกวาดบ้านถูบ้านอีกพี่จูนไปทำเองเลย
นี่ยายน้ำ แกก็ทำให้พี่แกหน่อยไม่ได้นี่ไงฮะ เรื่องแค่นี้นิดๆหน่อยหน่อย ยังไงพี่น้องกันก็ต้องช่วยกันสิ
แม่ แม่จะไม่พี่จูนทำอะไรหน่อยเหรอคะวันๆเอาแต่นั่งนั่งนอนนอนเนี่ย
แกเข้าใจพี่แกด้วย ก็ดูสิเนี่ยแกพี่สวยออกสักขนาดนั้นน่ะถ้าเกิดมีผู้ชายดีๆมาจีบนะนะ เราก็สบายกันทั้งบ้าน ทำไมแกไม่เข้าใจพี่แกเหรอ เขาทำเพื่อครอบครัวขนาดไหน
มีด้วยเหรอทฤษฎีแบบเนี้ย
เอาสิลูกโอ้โหตัวนี้ตัวนี้ก็สวยนะลูกนะ
เหมาะกับหนู
เหมาะกับลูกมากเลยโห ชุดนี้ก็สวยนะแล้วก็ทำผมสีนี้ด้วยนะตรงนี้ตรงนี้ด้วยใช่ไหมเข้ากันเลย
ซื้อเลยไหมคะแม่
เอาสิคะลูกเอาเลยโอ้ยตัวนี้โอ้โห แม่สวยขนาดนี้ ปล่อยเยอะๆนะลูกนะ
ได้เลยค่ะ
โอ้เนี่ยจูนวันเนี้ยนะแม่เพิ่งคุยกับเพื่อนแม่มา เพื่อนแม่มีลูกชาย หน้าตาดีหล่อรวยแถมเพิ่งเปิดบริษัท แฟนก็ยังไม่มี เดี๋ยวแม่จะนัดให้มาเจอกันที่บ้านเรานะ มารยาหญิงเนี่ยที่แม่เคยสอนไว้แหละ แกต้องเอามาใช้นะลูก จับให้แน่นล่ะอย่าให้พลาด
ว่าแต่ แม่จะนัดมาเมื่อไหร่อ่ะ
ก็วันนี้เลยนะสิ เตรียมตัวไว้ให้ดีนะ
กระทันหันจังอะแม่
เออนะเชื่อแม่สินะ สิลูกเอ้ย
แม่อะ
ลูกแม่สวยสักขนาดนี้
สวัสดีครับคุณแม่
อ่ะสวัสดีจ้าบิ๊กมาแล้วเหรอ แล้วแม่ไปไหนล่ะไม่ได้มาด้วยเหรอ
พอดีว่าคุณแม่ผมติดธุระอยู่ครับ
อืม
ท่านเลยให้ผมมาหาคุณป้าก่อนครับ
งั้นก็ไม่ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ นั่งไปก่อนนะ เดี๋ยวป้าจะไปเรียกน้องจูนมาให้
ครับ
จ้ะ มาเลยลูก <laughs> จ้ะ จูนเอาน้ำให้พี่เขาสิ
ขอบคุณครับ
มาลูกมานั่งตรงนี้มา <laughs> บิ๊ก
อ๋อ
<laughs> อันนี้จูนลูกสาวป้าเอง <laughs> รู้จักกันไว้สิ
สวัสดีครับน้องจูน
สวัสดีค่ะพี่บิ๊ก
อืม จูนน่ะไม่ค่อยมีเพื่อนหรอก <laughs> อยู่แต่กับบ้าน วันหลังอะนะถ้าบิ๊กผ่านไปมาแถวเนี้ยก็มารับน้องไปเที่ยวได้นะพาไปเปิดหูเปิดตาละจ้า
ได้เลยครับคุณป้า
โอ้โหไม่ต้องเรียกป้าเรียกคุณแม่ก็ได้ อ่ะนั่งคุยกันไปก่อนนะ เดี๋ยวแม่เนี่ยจะไปทำกับข้าวในครัวก่อน
ครับ
นั่งไปก่อนนะลูกอย่าลืมล่ะ
น้องจูนอยากไปไหนเป็นพิเศษไหมครับ
จูนไปได้ทุกที่เลยค่ะ ถ้า พี่บิ๊กผ่านมาแถวนี้ก็ อย่าลืมมาแวะรับจูนนะคะ
ได้เลยครับ เออ ตอนเนี้ยมันมีที่ที่หนึ่งอะครับ มันเปิดใหม่ พี่อยากจะพาน้องจูนไปเที่ยวที่นี่มากเลยครับ
จริงเหรอคะ
ใช่
ดีจังเลย จูนน่ะไม่ค่อยมีเพื่อน อืมสถานที่ที่พี่บิ๊กบอกเมื่อกี้น่าไปมากเลยค่ะ
ยังไงพี่บอกแล้วพี่ survey มาแล้ว
กับข้าวแม่เสร็จแล้วนะเดี๋ยวกินข้าวกัน
อ๋อครับ เออ คุณแม่ครับ เมื่อกี้เนี้ย คุณแม่ผมโทรมา ท่านบอกว่าวันเนี้ยมาไม่ได้แล้วนะครับ
อ๋อ ไม่เป็นไรเอาไว้วันหลังก็ได้
ครับ เอ่อ คุณแม่ครับ ถ้ายังไงวันเนี้ยผมต้องขอตัวกลับก่อนนะครับ
จ้ะ
น้องจูน วันเนี้ยพี่ขอตัวกลับก่อนนะครับ
ค่ะ
เอาไว้ โทรหากันนะครับ
ได้ค่ะ
ไปแล้วนะครับคุณแม่
จ้า
สวัสดีครับ ไปแล้วนะ
เป็นไงบ้างลูก ติดไหมที่แม่สอนอ่ะงั้นออกมาใช้ป่ะ
จะเหลือเหรอคะ
โอ้โห ลูกแม่นี่ ว่านอนสอนง่ายลูก นี่แหละมารยาหญิงร้อยเล่มเกวียนงัดออกมา
ไปกินข้าวกันไหมคะแม่ หิวแล้วว่า
ทีนี้ถ้าเป็นหิว เนี่ยจูน แม่บอกแล้วไง บิ๊กก็ต้องตกหลุมรักแก ในที่สุดเนี่ยแกสองคนก็ได้เป็นแฟนกัน
ก็เพราะว่าหนูสวยไงแม่ พี่บิ๊กก็เลยตกหลุมรัก
นี่ น้าแม่จะบอกนะ อีกสองวันน่ะแกก็จะไปอยู่บ้านเขาแล้วอ่ะแต่เวลามาเยี่ยมแม่ก็อย่าลืมหยิบอะไรติดไม้ติดมือมาฝากแม่บ้างนะ
หนูจะทำอย่างนั้นได้ไงล่ะแม่ ถ้าหนูหยิบมาหนูก็เป็นขโมยอะสิ
สงสารพี่บิ๊กจังที่มีพี่จูนเป็นแฟน
ยายน้ำตะกี้แกพูดอะไรแม่ได้ยินไม่ถนัด
เปล่าเลยค่ะแม่ หนูว่าพี่จูนอะโชคดีมากเลยที่มีพี่บิ๊กเป็นแฟน
อืม แล้วไป จูน แต่แกก็เข้าไปอยู่บ้านเขาแล้วอ่ะ ก็อย่าให้เขาโขกเขาสับนะลูก แกต้องเป็นคนสั่งงานเขา เป็นเมียน่ะก็ต้องข่มผัวให้ได้ อย่าให้ผัวข่มเข้าใจไหมลูก จำคำแม่เอาไว้นะ
ได้สิแม่ ก็เพราะว่ามีแม่คอยสั่งสอนหนูนั่นแหละ หนูเลยได้ดิบได้ดี ต่อไปอ่ะจะทำอะไรหนูจะนึกถึงคำสอนของแม่นะ
โอ้โห ลูกน่ารักที่สุดเลย เชื่อฟังแม่ เชื่อฟังแม่ได้ดีทุกคนนะลูก
จ้ะ
ถ้าคนไหนไม่เชื่อแม่นะ ก็ไม่ได้ดิบไม่ได้ดีหรอกลูกเอ้ย
สวยจังเลยอ่ะ นี่ก็สวย นี่ก็สวย อ้าว พี่บิ๊กกลับมาแล้วเหรอ ซื้อข้าวมาหรือเปล่า จูนหิวจะแย่อยู่แล้วเนี่ย
ไม่ได้ซื้อหรอก นี่จูน อยู่บ้านอะจานชามทำไมไม่ล้าง บ้านช่องก็รกหมดเลยเนี่ย ขยะนี่ก็เหม็นเปรี้ยวไปหมดอะ
แล้วทำไมจูนต้องทำ ถ้าจูนทำงานพวกนั้นอะนะ มือสวยๆของจูนก็พังหมดสิ ไม่เอาอะพี่ไปทำเองเถอะ
ได้ เดี๋ยวพี่ไปทำเอง ส่วนเธอ ไปรีดชุดทำงานให้พี่แล้วกัน
โอ๊ย พี่บิ๊ก จะใช้อะไรนักหนา จูนไม่ทำหรอกนะ เพราะปกติอยู่ที่บ้านน่ะยายน้ำก็ทำให้หมด
เอางี้แล้วกันนะ งานง่ายๆเลย เธอกวาดบ้านเป็นไหม
กวาดเป็น แต่ไม่ทำ แม่สอนว่าถ้าจูนทำงานบ้านพวกเนี้ย มือของจูนก็จะพัง จะไม่สวย พี่อ่ะต้องจ้างแม่บ้านแล้วล่ะ งานพวกเนี้ยจูนไม่ทำหรอก งานต้องเยอะตั้งแยะ เหนื่อยจะตายชัก
แล้วทำไมพี่ต้องจ้างแม่บ้าน ก็พี่มีจูนเป็นเมียอยู่เนี่ย อยู่ด้วยกันมันก็ต้องช่วยกันสิ
แม่สอนว่าถ้าจูนมีผัวรวยๆอ่ะ งานไม่ต้องทำก็ได้ แค่นั่งนั่งนอนนอนให้ผัวเลี้ยง แล้วจูนก็มีผัวรวย ทำไมจูนต้องทำอ่ะ
จูน พี่ชักกระทนไม่ไหวกับจูนแล้วนะนู่นก็ไม่ทำนี่ก็ไม่ทำ ทำอะไรบ้างฮะอยู่บ้านเนี่ยฮะ
พี่บิ๊ก อย่ามาขึ้นเสียงกับจูนนะ พี่อะโชคดีแค่ไหนแล้วที่มีจูนเป็นเมียเนี่ยจูนจะบอกอะไรให้นะมีผู้ชายตั้งมากมายมาจีบจูนแต่จูนก็ไม่เลือกมันเลือกพี่เนี่ย ถ้าพี่ยังจู้จี้จุกจิกอยู่แบบเนี้ย ระวังเถอะ จูนจะไปอยู่ที่อื่น
ได้ ไปเลยจูน พี่ไม่ติด
พี่บิ๊กนี่พี่ไล่จูนเหรอ
เออ จริงๆพี่ก็ไม่อยากไล่หรอกนะ แต่บังเอิญว่าตอนเนี้ย พี่อยากอยู่คนเดียวมากกว่า พี่ไม่ชอบคนสวยแล้ว ถ้าสวยแล้วไม่มีประโยชน์สวยแล้วไม่มีอะไรที่มันดีขึ้นสวยแล้วไม่ได้ทำให้พี่มีรายได้มากขึ้นไม่ได้ทำให้พี่สบายมากขึ้นพี่ก็ไม่เอาหรอก พี่ว่านะ เธอ กลับไปอยู่บ้านกับแม่เถอะ
นี่พี่กล้าพูดกับจูนแบบนี้เหรอ
เออ
ได้ งั้นเราเลิกกัน อย่ามาง้อจูนที่หลังนะ แม่
อ้าวจูน เป็นอะไรเหรอลูก
พี่บิ๊กเขาไล่หนูออกจากบ้านอ่ะ หนูไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อยหนูแค่ไม่ได้ล้างจานทำงานบ้านซักผ้ากวาดบ้าน เขาบอกว่ามันทำให้บ้านเหม็นเน่าอะไรก็ไม่รู้อ่ะหนูหนูไม่ได้ทำอะไรผิดนะแม่
โอ้โหลูก
ก็สมแล้วไหมล่ะที่โดนเขาทิ้งมา
นี่เดี๋ยวนะ ว่าลูกฉันทำไมเนี่ย
แม่ หนูก็ลูกแม่นะ
เงียบไปเลย โถ ลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไร ก็โผล่หน้ามานะ แม่จะจัดการเอง
พี่บิ๊ก พี่มาทำอะไรอ่ะ จะมาง้อจูนเหรอ จ้างให้ก็ไม่กลับไปหรอก
เธอเก็บของไปไม่หมด
กลับมาทำไมอ่ะไล่ลูกฉันออกจากบ้านแล้วอ่ะ มาทำไมอีก
ผมแค่อยากจะมาบอกแม่ว่าที่จริงอ่ะจูนไม่ได้เป็นคนที่เลวร้ายอะไรเลยนะครับ แต่แม่นี่แหละ สอนจูนแบบผิดๆทำให้จูนอยู่กับผมไม่ได้ ถ้าแม่ยังสอนจูนแบบนี้นะครับ สักวันหนึ่ง คำสอนของแม่นี่แหละครับที่จะกลับมาทำร้ายจูนเอง และอีกอย่างนะครับ ถ้ายังเป็นแบบนี้ ถ้าไม่มีแม่ จูนน่ะจะใช้ชีวิตอยู่ต่อไปยังไงครับแม่ ผมฝากไว้แม่คิดนะครับ
ไม่เป็นไรนะลูก เดี๋ยวแม่หาให้ใหม่
แม่ พอได้แล้ว ก็สอนพี่เขาแบบนี้น่ะ เมื่อไหร่พี่เขาจะมีชีวิตคู่ที่ดีได้